คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าร่างกายของเราป้องกันเชื้อโรคที่เป็นอันตรายได้อย่างไร เมื่อเชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกาย มันจะพบกับภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติ เช่น ผิวหนัง เยื่อเมือก และขน หากเชื้อโรคมันสามารถเข้าสู่ร่างกายได้ มันยังจะพบกับภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติอีกชั้น เช่น มาโครฟาจ และเซลล์เพชฌฆาตตามธรรมชาติ ที่สามารถกำจัดทำลายเชื้อผู้บุกรุกได้นอกจากนี้มันยังจะได้พบกับ T Memory Cell เซลล์หน่วยความจำภูมิคุ้มกันธรรมชาติ ที่จะผลิตไซโตไคน์ซึ่งเป็นตัวช่วยประสานการตอบสนอง และเรียกให้เซลล์ภูมิคุ้มกันอื่นๆไปรวมกันสู้เชื้อโรค เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าคุณจะมีภูมิคุ้มกันธรรมชาติจริง ขอแนะนำให้คุณใช้ โฟร์ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ภูมิคุ้มกันธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บรรจุในแคปซูล ให้คุณเติมกันได้ทุกวันแล้วร่างกายของคุณจะได้รับการปกป้อง